สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ดราม่าจนได้ ภาพสาวนั่งตักทิดสมปอง ชาวเน็ตเสื่อมศรัทธา ไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ บวช 30 ปีไม่ช่วยอะไร อี๊ดโลแจงแฟนๆ ป้อง สึกแล้วคือคนธรรมดา ดราม่าอีกจนได้ ชาวเน็ตเถียงกันเสียงแตกกับคลิปล่าสุดของอี๊ดโปงลาง ทางช่อง YouTube รายการสะแตกแดกตับ ที่มีทิดสมปองหรืออดีตพระมหาสมปองมาเป็นแขกรับเชิญใน EP ร้ายกาจนักนะ แม่ปอง เปิดตัวสาวในสเปค ก่อนหน้านี้อีทได้เผยภาพบางช่วงของรายการ เป็นช็อตที่มีสาวสวยคนหนึ่ง นั่งบนตักของทิดสมปอง พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า แม่ปองสุดอีหลี เปิดตัวสาวในสเปค งานนี้มุ่นอุ้ยปุ้ย เบิ่งได้ทางสแตกแดกตับเด้อครับพี่น้อง กลายเป็นดราม่าหลังมีชาวเน็ตบางส่วนถกเถียงถึงความไม่เหมาะสม และผิดหวังกับภาพลักษณ์หลังสึกออกมาของอดีตพระมหาสมปอง เหมือนกับเก็บกดอัดอั้นมานาน เก็บทรงไม่อยู่ เสื่อมศรัทธา ออกมาไม่มีสาระ เหมือนหลงตัวเองเข้าไปทุกวัน ทีมงานปรับจุดขายใหม่ บางคนบอกยังไม่ชินกับบุคลิกนี้ของอดีตพระมหาสมปอง เพราะยังมีภาพจำเมื่อครั้งอยู่ในผ้าเหลือง บางคนบอกบวชมา 30 ปีไม่ช่วยอะไร ดีแล้วที่สึกออกมา พร้อมบอกอย่าให้เกินงาม ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนไปมาก หรือเป็นแบบนี้มานานแล้ว บางครั้งก็ดูเยอะไป บางคนก็แนะนำว่าไม่เอาแบบนี้ได้ไหม อยากได้แนวสดใสฮาฮาล่าสุดทางอีทก็ได้โพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าวระบุว่า คลิปสแตกแดกตับล่าสุดที่มีแขกรับเชิญคือแม่ปอง ทางทีมงานได้มีการตรวจ ATK เป็นที่เรียบร้อย และภาพที่น้องทีมงานนั่งตักแม่ปองนั้นเป็นแค่ช็อตสั้นๆ ที่น้องๆแกล้งแม่ปองเท่านั้น ในคลิปจะนำเสนอให้เห็นถึงความสามารถ และให้ทราบถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปอง ว่าอีก2 ปีจะแต่งงานนั้นชอบผู้หญิงแบบไหน จึงแจ้งมาเพื่อให้ทราบครับผม ซึ่งก็ได้มีแฟนๆที่ติดตามเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมกับบอกว่าเขาสึกออกมาแล้วจะทำอะไรก็ได้ ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ทำไปเถอะ ไปให้สุดครับแม่ปอง แนะนำว่าให้ไปดูคลิปพี่อีทก่อนทุกคน ฆราวาสก็คือฆราวาส จะบวชมา 20 ปี สึกออกมาก็คือคน อดีตปัจจุบันแยกแยะด้วย ตอนบวชท่านก็ประพฤติดี สึกออกมาก็เป็นคนธรรมดา มันเป็นงาน เป็นคอนเทนต์ ต้องเข้าใจบางคนบอกเขาเป็นพระก็ด่าให้สึก พอเขาสึกแล้วก็ตามด่าอีก อย่าเอาความสุขคนอื่นมาหนักหัวตัวเองค่ะ คนเราต้องแยกแยะนะ จะมายึดติดตอนเป็นพระมันไม่ได้ ตอนเป็นพระก็ไม่ได้ทำอะไรบัดสีบัดเถลิง แต่ตอนนี้สึกออกมาแล้วใช้ชีวิตแบบคนปกติแล้ว จะให้มานั่งถือศีลจำวัดเหมือนแต่ก่อนก็คงไม่ใช่นะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด ช่อง YouTube อี๊ดโปงลาง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ